ดึง ปึ๊บ7สวยนะครับ โอเค
Banker 0 แต้ม Player 7 แต้ม Player ชนะ
เรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นทางด้านของ player จริงๆนะครับ7แต้มนะครับนะ กราบสวัสดีด้วยกันละกันนะครับโอ้เจอกันอีกแล้วนะครับใน EP น่าจะเป็น EP ที่3ละนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมมาเล่นของทางด้านของ บาคาร่านะครับนะทางด้านของ SA Game ไปแล้วนะครับโอ้แม่งเพื่อนๆ request เข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าเฮ้ย จริงเหรอไลฟ์จริงเหรอไลฟ์สดจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถือว่า ผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้อัดคลิปวิดีโอแล้วก็มาตัดต่อนะครับ ก็คือผมไลฟ์สดเลยนะครับ แล้วก็ ตัดมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับนะ ไลฟ์แบบนั้นเลยแล้วก็มาลงในทางหน้าของ YouTube ให้ดูนะครับโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับนะเว็บผู้สนับสนุนใจดีหลักนะครับนะยังเป็นทางการ ufajoin นะครับโอ้ยโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับในช่วงนี้นะครับโอ้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ300และ400อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเองก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้นะครับนะวันนี้ผมจะมาเล่นทางด้านของ เซ็กซี่บาคาร่าบ้างนะครับเซ็กซี่บาคาร่าบ้างนะครับ ถามว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอนะครับ สูตรที่ของผมเล่นอยู่นะครับ ใช้ได้จริงเหรอนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู ไม่ใช่ใช้แต่ของ SA อย่างเดียวนะครับ ก็คือใช้กับ ของเซ็กซี่ก็ได้ นะครับ หรือว่าของอะไรค่ายไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แป๊บหนึ่งนะ หาห้องนะครับ ก่อนอื่นหาห้องก่อนนะครับ ว่าหาห้องก่อนว่า เราจะเล่นห้องไหนนะครับ แต่ เนี่ยผมอยากได้แบบห้องที่มันเพิ่งเริ่มมานะครับนะ ห้องที่มันเพิ่งเริ่มนะครับ น่าจะสุดๆละมั้งห้องเนี้ยนะครับนะ อ่ะกดคลิกไปดูก่อนนะครับ น่าจะสุดละห้องหนึ่ง
เริ่มการวางเดิมพัน
โอ้โห
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวจะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เชื่อมั่นนะครับ อ๋อโอเค น่าจะเป็นประมาณห้องเนี้ยนะครับนะห้อง นี่กี่แถวแล้ววะ4แถว ห้องอื่นแม่งเยอะว่ะนะครับ โอ้โห ผมอยากจะเริ่มแบบ
Banker 4 แต้ม
ห้องแบบ
Player 6แต้ม Player ชนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหแม่ง ห้อง ต่ำสุดแล้วเหรอเนี่ย อันนี้แบบประกันนะครับ เอาไว้นะครับห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้นะเอาง่ายๆไปเลยเพื่อนนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
โอเคนะครับ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
เชื่อมั่น อ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนอื่
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นนะครับดูไปก่อนนะครับตอนนี้ดูไปก่อนตอนนี้มา4แถวละ Banker Player นะครับอ่ะ เวลาจะเร็วกว่าของ SA นะเยอะเลยนะครับเวลาที่แทงนะครับ โอ้โห5เสมอดึงมานะครับ
Banker 5 แต้ม Player 5 แต้ม
เสมอ
เสมอ
โอ้โหเสมอเว้ย ดูไปก่อนนะครับอย่างน้อยก็ผมขอดูสักประมาณ5ไม้อะนะ5 ไม้นะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ตอนนี้ยังไม่เดิมพันนะครับ
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ผมเอามายอดเข้ามาประมาณ 10,000 บาทนะครับนะผมจะเล่น กะไว้สัก3ไม้3ไม้ผมเล่นได้ผมออกเลย นะ3ไม้ผมขอชัวร์3ไม้ 70% ก็แล้วกันนะครับนะตามสูตรเลยนะครับ70ก็แม่งอัดไปก็แล้วกัน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
3ไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นหนักให้ดูนะครับ มาดูซิว่าสูตรผมจะใช้กับเซ็กซี่บาคาร่าได้หรือเปล่านะครับของค่ายนี้นะครับเซ็กซี่นะ โอเค 4 1 3โอ้ย5แต้มนะครับ5แต้ม player 5แต้มนะ banker โอ้โห
Banker 4 แต้ม Player 5 แต้ม Player ชนะ
player ลง player นะครับ ดูต่อนะครับดูต่อใจเย็นนะครับใจเย็นๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยไม่มีประโยชน์หรอกเนี่ยนะ ไอ้พวกเนี้ยนะครับอะไรละ แทงอัตราแทง
เริ่มการวางเดิมพัน
อัตราที่จะออกอะไรประมาณเนี้ย
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ถูกต้องนั่นแหละฟังไว้นะครับนะเชื่อมั่นนะครับนะในการตัดสินใจของตัวเอง พูดถูกนะ โอเคในเวลาจะเร็วกว่าของทางด้านของ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
SA นะครับนะเร็วมากเร็วมาก วินาทีนับถอยหลังเร็วมากนะครับ เหมือนกันเลย เอ็ดมาแล้วเว้ยโอ้โหไพ่คู่ครับ มึงอย่าบอกคู่นะโอ้โห โอ้โห3แต้ม
Banker 2 แต้ม
โอ้โห
Player 3 แต้ม Player ชนะ
อะไร ขนาดนั้นนะครับ โอ้โห อ่ะขอดูอีกหนึ่งไม้นะครับขอดูอีกหนึ่งไม้ไม่มีการทำ3รอบ เย้
เริ่มการวางเดิมพัน
ก็ใช่ไง
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ผมไม่รู้ว่าของ
อีกนิดนึง
เซ็กซี่นี้ มันให้ดูกี่รอบนะครับแต่ถ้า SA นี่น่าจะประมาณ5รอบนะมันโดนเตะออกนะครับจะโดนเตะออกนะครับแต่นี่มันบอกว่า3รอบมันเตือนแล้วอ่ะเตือนมาละ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่าฮะ ผมมีหลัก 10,000 นะครับ ผมเอาเข้ามา 10,000 นะ ผมจะเดินหลักพันนะครับ ผมจะเดินหลักพันนะครับ 6 4
Banker 4แต้ม Player 6แต้ม Player ชนะ
เอาแล้ว ลงเพเลยนะครับนะ โอ้โห player นะครับ สูตรมา
เริ่มการวางเดิมพัน
65 เอาเว้ย
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
นะครับผมจะเดินนะครับ
อีกนิดนึง
เดินอย่างนี้นะครับ ผมจะเดิน step อย่างนี้นะครับนะ ผมจะเดิน step อย่างนี้นะครับ ตอนนี้โอ้โห 8,500 นะครับ ผมจะเดิน 1,500 นะครับ ไม้แรก 1,500 นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
65 เปอร์ ลองดูดิ จริงๆผมอยากได้แค่70นะ แต่มัน4รอบแล้วไง โอ้โห 1 3 โอ้โหไพ่คู่อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห 2 แต้ม 3 แต้ม จบเลยกู
Banker 1 แต้ม
โอ้โห
Player 2 แต้ม Player ชนะ
มา 1นะครับ ยังได้นะครับ ยังได้นะ โอ้โห 65 แม่งเสียวชิบหาย นะครับนะ ได้มา1แต้มนะ ได้มา1แต้ม ดูไปนะครับ ดูไป ยังไม่มานะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
สูตรยังไม่เข้าเลยนะครับใจเย็นนะครับ
มาชนะด้วยกันนะคะ
ได้มา 1,500 บาทนะครับ 1ไม้แรกนะครับ ไม้แรกนะครับ 3ไม้นะ พอ3ไม้พอประมาณอะ3ไม้ก็โอเคเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แม่คนนี้นะครับนะ เต้นยั่วมากนะครับ <laughs> เต้นยั่วมาก เอาไปนะครับ เปิดมานะครับ 5 แต้มนะครับ 3 แต้มนะครับ banker เป็น3แต้มนะครับ เปิดมา อุ้ย บอร์ด 3นะครับ
Banker 3 แต้ม
เป็นทางด้าน banker นะครับ
Player 0แต้ม Banker ชนะ
ต่อไปนะครับ ต่อไป ดูไปอีกไม้หนึ่งนะครับนะ ดูอีกไม้หนึ่งนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
<laughs> มีการขอแบบนี้ด้วยไว้ฮะ เซ็กซี่บาคาร่านะครับ ผมไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับ โอ้ย 65 นะครับ 65 ให้ดับ player นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โปรแกรมบอก 65 นะ แต่ผมไม่ได้แทงนะ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ โอเค 5 แต้ม 6 แต้มนะครับนะ player banker 2 แต้มนะครับนะ ดึง โอ้ย 5 แต้มโอ้โห
Banker 5 แต้ม Player 6 แต้ม
จริงด้วยเว้ยนะ
Player ชนะ
จริงเว้ย มัน65นะครับมันใกล้ มันใกล้เกินไปนะครับนะต้องบอกอย่างมันใกล้เกินไปนะครับผมเลย
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ไม่
อีกนิดนึง
ลอง เขาเรียกว่าไงวะคือมันยังสูสีมันยังคู่ขี้อยู่อะนะ มันยังไม่ชัวร์ นะครับไม่ชัวร์นี่ไม่อยากจะแทงนะ ผมต้องการความชัวร์ก็แล้วกันนะครับนะพูดง่ายๆไปความชัวร์ไป
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่ะเปิดมาขออีกสัก2ไม้ไปนะขอดูอีกสัก2ไม้ครับขอดูอีก2ไม้9มาแล้วนะครับนะ96นะครับเป็น5แต้มนะครับ player นะครับบอร์ดไปดึงมา5นะครับ banker โอ้โหเสมอนะครับ
Banker 5 แต้ม Player 5 แต้ม เสมอ
เสมออีกแล้วนะครับ ถามว่าเสมอนี่ น่าเล่นหรือเปล่านะครับโอ้โหดูนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
ดู บางคนนี่แม่งเล่นแบบเสมอเสมอเสมออย่างเดียวนะ
มาชนะด้วยกันนะคะ
แต่มันได้8เท่าอ่ะนะครับอันนี้ออกกี่รอบแล้ววะ7รอบแล้วเสมอนะ7รอบละ โอ้โห
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิดมาอีหนู5แต้มนะครับ player นะครับ player มาอีก7เป็น2แต้มนะครับ banker นะครับบอร์ดไปนะครับดึงทั้ง2เลย อยู่ที่ว่าทีมไหนจะดึง6 6
Banker 6 แต้ม Player 6 แต้ม
โอ้โห เพิ่งพูดไปเลยเนี่ยกูเพิ่งพูดไปเลยเนี่ยเสมอเนี่ย
เสมอ
เสมออีกแล้ว โอ้โหไม่มีการเดิมพัน4รอบรู้ ก็ให้กูเดิมพันอะไรวะก็4รอบมาเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
เสมอมา 2รอบแล้วเนี่ย
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
โอ้ ช็อตติดเลยนะครับนะ อย่าบอกนะว่าโอ้โหดูแถวที่2กับแถวที่3ครับข้างล่างนะครับเมื่อกี้เสมอกัน3รอบติดเลยเหรอวะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อย่าบอกว่าเสมออีกนะ โอ้โห อ้าว3-2โอเค เปิดมานะครับบอร์ดไป อ่ะ1แต้มนะครับ1แต้มมึงอย่าบอกเสมออีกนะ โอ้โห
Banker 7 แต้ม
7แต้มนะเป็นทางด้านของ
Player 1 แต้ม
banker นะครับเป็นทางด้านของ banker ไปนะครับ
Banker ชนะ
banker ไป โอ้โห70 65นะครับ65นะครับ โอ้ยเหี้ย5รอบเด้งออกแล้ว อุ้ย มาเลยสูตรมาเลย 65 มาเลย
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
65นะครับ65เป็นทางด้านของ banker นะครับ 65เอาเว้ย เดิม 2,000 นะครับนะ 65 2,000ไปเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เดินไปเลยไม้2 2,000เปิดออกมา7แต้ม โอ้โห8 9ไอ้สัตว์บอก9แล้วมึง
Banker 2 แต้ม
เป็นหน้าของ player นะครับ
Player 9 แต้ม Player ชนะ
player นะครับ9แต้มนะเสียไม้นี่ 2,000 นะครับ เสียไม้นี่ 2,000 เสียวจัดนะครับจัดต่อเลยนะครับจัดต่อ 70% นะครับเพิ่มสูตรเพิ่มมานะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
โอเคนะครับ 4,000 นะครับ เป็นหน้าของ player นะครับ 4,000 นะครับคือการเดินเงินอะสำคัญอะผมบอกแล้วการเดินเงินคือสำคัญมากนะครับคือเสีย2เราต้องเพิ่มนะครับนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เราต้อง ทวีคูณเพิ่มไปนะครับ ต้องเดินให้เป็นนะครับมีเงินมีหลักร้อยเดินหลักสิบอะไรประมาณนี้นะครับนะเดินมีหลักพันเดินหลักร้อยนะครับ EP ก่อนหน้านี้ผมก็เดินให้ดูแล้วนะครับนะเดินให้ดูแล้วนะครับว่าเดินอะไรยังไงนะครับนะ โอ้โห
Banker 9 แต้ม Player 1 แต้ม
โอ้โห
Banker ชนะ
ดึงได้8 เฉย <laughs> ดึงได้8เฉยกูยอมเลยนะฮะนะแหม ล่อกูไปนะ 4,000 นะครับ 4,000 นะครับตอนนี้โอเค
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
โอเคนะครับ ต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับเหลือ 5,500 ตอนนี้นะครับ 5,500 นะ เกหมดหน้าตักนะครับเกหมดหน้าตักนะครับตอนนี้ โอ้โหเอามา10,000
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าได้ตัวเนี้ย กลับมาได้แค่ 1,000 บาทเองนะครับ อ่ะเพื่อนตามทันไหมครับตามทันเนาะ โอเคตามทันนะครับ เปิดออกมา2แต้ม เปิดมาโอ้โห ทำไมไม่สวยเลยวะ ขอหนักหน่อย
Banker 9 แต้ม Player 6 แต้ม
700 กว่าบาทนะครับได้700
Banker ชนะ
กว่าบาท โอ้โห ไม้2ไม้3นะครับไม้2ไม้3เมื่อกี้ โดนไป2ไม้นะครับนะโดนไป2ไม้
เริ่มการวางเดิมพัน
ตอนนี้กลับมา 10,000 กว่า
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
นะครับโอ้โห
อีกนิดนึง
เจ็บแปบเลยนะครับเจ็บแปบขึ้นมาทันที อะไรวะนะครับต่อนะครับนะต่ออีก1ไม้นะครับนะอีกไม้หนึ่งนะครับอีกไม้หนึ่งนี้ผมจะ กระโดดเลยนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ผมจะเพิ่มเดิมพันกระโดดนะครับเพิ่มเดิมพันกระโดดนะครับนะอยากได้สูตรอยากได้อะไรนะครับนะแอดมาด้านล่างนะครับนะผมจะทิ้งไลน์ไว้นะครับนะทิ้งไลน์แอดไว้ครับแอดมานะครับสอบถามได้นะครับของอาโกก็แล้วกันนะครับนะสูตรอาโกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ52นะครับ เปิดออกมานะครับ4แต้มนะครับ 5 แต้มเป็นทางด้านของ
Banker 5 แต้ม Player 4 แต้ม
Banker เหมือนเดิมนะครับ Banker อีกแล้วนะครับ
Banker ชนะ
โอเค Banker มาแล้วนะครับ รอบนี้70โอ้โห ไฟเขียวเลยครับนะ ตามสูตรของอาโกเลยไฟเขียวเลยครับตอนนี้นะครับ70 นะครับเป็นทางด้านของ player
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
นะครับ เป็นทางด้านของ player นะครับ
อีกนิดนึง
ขออัดเลยนะจ๊ะ 5,000 นะครับ 5,000 นะครับ ไม้นี้นะครับ ถ้าได้ออกเลยนะครับ ถ้าได้ออกนะครับ ได้ออกเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไอ้หนูมึงเปิดมาสวยๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่ให้ทิปนะ เปิดมาครับ ใบแรกนะครับ53นะครับสวยอยู่นะครับนำไป7แต้มนะครับ สวยเลยนะครับ เปิดออกมานะครับมึง3แต้มนะครับ มึงดึงมาบอร์ดซะนะครับนะ Banker ดึงมาบอร์ดครับ โอ้โห3ครับเป็น 7เสมอไอ้เย็นโต
Banker 7 แต้ม Player 7 แต้ม
นะครับ โอ้โห
เสมอ
โอ้เสมอนะครับไอ้ห่าเอ้ยนะครับ โอ้โห ต่อนะครับ ต่อ โอ้โห มัน
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ให้ player อยู่นะแต่ player 60ว่ะ 65ว่ะ
อีกนิดนึง
เอาไงดีวะไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ก็ใจเย็นไปนะครับ ไม่ชัวร์ก็รอไปนะครับ คือตอนนี้มา60เองนะครับ player มา60นะครับ ยังไม่เขียวนะครับ รอดูแล้วกันว่า 60% นะที่ตามสูตรนะครับนะตามสูตรของผมดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มัน 60% นะครับ5มานะครับ player 5นะครับ7แต้มเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ เปิดออกมา5แต้ม ดึงนะครับ Banker ดึง โอ้โห เป็นทางด้านของ
Banker 1 แต้ม Player 7 แต้ม Player ชนะ
player จริงๆนะครับ เป็นทางด้านของ player จริงๆนะครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ไม่เป็นไร มันมาแค่60เองอ่ะ มันไม่เขียวอ่ะ มันไม่เขียว มันไม่ชัวร์นะครับนะ ไอ้เหี้ยล่อแม่งแทง 5,000อ่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ไม่เขียวไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ กลัวนะครับนะ ไม่ได้ว่าไม่กลัวนะครับ เล่นให้รู้จักได้ เล่นบาคาร่ายังไงให้ได้เงิน ไม่ใช่ว่าเล่นแม่งเอาแต่สนุกนะครับนะ เล่นมาแต่เสียเสียนะ ไม่มีใครอยากเล่นหรอกนะครับ ถ้าอยากได้สูตรนะครับนะอยากติดตามนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับ นี่ช่องใหม่ของผมเองนะครับนะช่องเก่าโดนบล็อกไปนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันนะ โอเค เปิดมานะครับ9มาแล้ว โอ้โหป๊อก9ไปแล้วนะครับทางด้าน Banker เอฟ player นะครับ player ป๊อกไปแล้วนะครับ
Banker 0 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ
ยังไม่มานะครับ สูตรยังไม่มานะครับ ตอนนี้ รอไปนะครับ ยังไม่มานะครับ ใจเย็น
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดนึง
ต่อไปนะครับ ถ้าตาม step นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา ผมจะบอกให้กันละกัน อ่ะ มี 40% นะครับ ที่จะออก player นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
40% ที่ออก player นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นถามเป็นเปอร์เซ็นต์สองฝั่งหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะสูตรตัวนี้ไม่ใช่นะครับสูตรจริงๆเขาไม่แจกกันฟรีๆหรอกนะครับผมบอกไว้เลยเขาไม่แจกกันฟรีๆอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับ8แล้วนะครับบอกแล้ว
Banker 8 แต้ม Player 3 แต้ม
8ถึงว่ากูไม่เอานะครับ
Banker ชนะ
ถึงว่าไม่เอานะครับไม่ชัวร์ไงไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์ ต่อไปนะครับยังไม่เข้าล็อกไม่เข้าเหี้ยอะไรสักอย่างเลยตอนนี้นะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ สูตรจริงๆนะครับเขามีไว้เพื่อ เล่นคุณมีของดีคุณจะไปแจกให้ใครนะครับนะไปดูที่อื่นนะผมดูคลิปแจกสูตรนั้นแจกสูตรนี้นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอ้โห ไปเล่นตามเลยนะมึงไปเล่นตามเลยอยากเสียเงินมึงก็ไปเล่นตามนะครับถ้าอยากได้เงินอ่ะมาตามผมนะมาตามผมผมจะนำเล่นให้ดูนะครับนะนำเล่นให้ดูนะครับ ดูกันไปจัดจังๆเลยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ7แต้ม3แต้มนะครับดึงมานะครับ3 แต้มเสมอกันอีกแล้ว
Banker 7 แต้ม Player 7 แต้ม
นี่ฮะเอ้ยเดี๋ยวกูจะเล่นแทงเสมอหมดละนะครับกี่แถวแล้ววะ2
เสมอ
4 6 7เข้าแถวที่8แล้วครับนะเข้าแถวที่8แล้ว เข้าแถวที่8แล้ว
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
เอาเด เอาเดเข้าแถวที่8แล้ว
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอ้โหแต่ผมต้องบอกเลยนะหุ่นดีมากนะครับ โอ้โห เปิดมานะครับ7แต้มนะครับนะ7 7 7 4แต้มนะครับ4กับ3นะครับนะ4กับ3ดึงทั้งคู่นะครับนะดึงทั้งคู่เป็นทางด้านของ player ดึงมานะครับเท่าเดิมนะครับนะ4แต้ม โอ้โห 3แต้ม 4 3เหมือนเดิมเลยนะครับ
Banker 3 แต้ม Player 4 แต้ม Player ชนะ
ตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันสูตรมันล็อกอยู่ตอนนี้นะครับนะ5รอบแล้วไอ้เหี้ยเด้งออกแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสูตรยังไม่เข้าครับสูตรยังไม่เข้านะ สูตรยังไม่เข้าครับสูตรยังไม่เข้า
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มันไม่เขียวอะนะครับ ไม้นี้นะโอ้โหแม่งรอมานานเหมือนกันนะครับไม้นี้รอนาน คือมันมีทั้งตลอด 24 ชั่วโมง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นะครับถ้ามีเวลานะก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ผมมีเวลาผมเล่นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับนะ ค่อยๆปล่อยไปปล่อยไป 3-4 ไม้แม่งก็พอแม่งเอาเงินไปแดกเหล้าดีกว่านะครับนะไม่ต้องมาโอ้โหอะไรขนาดนี้นะครับ
Banker 0 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ
ตอนนี้แบบปิงปองมากแบบกลับไปกลับมามากนะครับนะตอนนี้เป๋นะครับนะ รอนะครับสูตรยังไม่ขึ้นมานะครับสูตรไม่ขึ้นมาสูตรไม่ขึ้นผมก็ไม่แทงอ่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
นะผมก็ไปเรื่อยๆของผมอ่ะนะครับ สูตรไม่แทงสูตรไม่มาผมก็ไม่แทงใจเย็นๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แค่นั้นเอง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่ะ ต่อ อีหนูเปิดมาละ ถ้าไม้นี้เข้านะ ให้ไปทางด้านของ banker นะครับนะ 55% นะครับนะ ถ้าออก banker โอ้โห banker จริงด้วยเว้ย
Banker 9 แต้ม
นะครับ banker จริงด้วยเว้ย
Player 3 แต้ม Banker ชนะ
Banker ชนะ มา banker นะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
โอเค
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
65 อ่ะเสี่ยง65ผมเสี่ยงนะ65 65 player นะผมเสี่ยง เลย มันไม่ขึ้น70อ่ะนะครับแต่ก็ถือว่าเกือบแล้วนะครับ 65 นี่คือ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเปิดมาหนู สวยๆปึ้ง โอ้โหมึงเปิดมาบอร์ดใบแรกเลยล่ะ โอ้โห โอ้โหดึงมานะครับนะดึง ปึ๊บ7สวยนะครับ โอเค
Banker 0 แต้ม Player 7 แต้ม Player ชนะ
เรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นทางด้านของ player จริงๆนะครับ7แต้มนะครับนะ7แต้มนะครับเรียบร้อยนะครับ 15,000 15,700นะครับดูข้างบนนะครับ 5,700 พอแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรแล้วนะครับนะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ประมาณ10กว่านาทีนะครับแต่วันนี้ไม้สุดท้ายยาวหน่อยนะไม้สุดท้ายยาวหน่อยนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะแต่ถ้าใครอยากได้นะครับนะตอนนี้เห็นละนะครับนะเห็นด้านบนละนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าใครอยากได้อยากเล่นได้แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆไปสอบถามกันเอาเองนะครับบอกมาจากของสุขอสุดอาโกนะครับนะเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มเองนะครับนะก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีหลักอย่างเป็นทางการนะครับยูพาจอย
Banker 8 แต้ม
นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรอยาก
Player 0 แต้ม Banker ชนะ
ดูสูตรตัวนี้หรือว่าอยากทดลองสูตรตัวนี้กับค่ายอื่นบอกได้นะครับนะผมจะเล่นให้ดูนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
เล่นแล้วได้เงินนะครับนะเล่นไม่ได้เล่นแล้วเสียเงินนะครับเล่นแล้วได้เงินนะครับนะฝากทิ้งไว้ด้วยกันนะครับขอบคุณด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปเท่านี้สวัสดีครับ
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย